ดียามเย็นครับเพื่อนๆ เพิ่มทาบกิ่งน้อยหน่าเสร็จครับโอ้โหเปิดสปริงเกอร์ ดูครับฟ้าฝน พอรดน้ำทีไรฝนจะตกทุกที ครับวันนี้ก็ทาบได้ประมาณ สามสิบสี่สิบ กิ่งครับ อันนี้อันนี้ทาบเก่าครับพอดีลูกค้าเขาสั่งไอ้ แดงอิสราเอล กับ ม่วงไต้หวัน ม่วงไต้หวันทาบได้ไม่กี่กิ่งครับ ฝนตกพอดีครับ นี่ครับโอ้โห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 ตุ้มแฝนตุ้มแฝน แฝนทุกกิ่งนะครับเอาซะเต็มคาราเบลเลยครับ ครับโอ้โห ไม้อะไรมีแถวนี้ก็ตัดแล้วครับเนี่ยไม้ตะกงตะโก ดามแล้วดามอีกยัน ยันเลยครับ น้ำหนักตุ้มแต่ละตุ้มก็ เกือบจะเป็นโลแล้วครับ ครับ อันนี้แดงอิสราเอลครับ ลูกเขาจะสีแดงๆคล้ายๆสับปะรดนะครับ ไม่ค่อยดกครับมันยังไม่เต็มที่ครับ อันนี้ไม่ใช่น้ำฝนนะครับผมเปิดสปริงเกอร์นะครับเนี่ย <laughs> ครับพาไปชมลูกเขาครับเมื่อกี้เห็นลูกแวบๆนานๆจะได้ลูกครับเพราะว่าบางทีเขา เมื่อกี้เห็นไปทางไหนแล้วนะ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ พอใหญ่เท่านิ้วโป้ก็ร่วงครับเหลือ ปีกายได้แค่ลูกสองลูกเอง ลูกเขาจะสีสีแดงๆเหมือนสับปะรดแล้วครับ แต่ยังไม่ทันได้ชิมเลยครับมันร่วงก่อน พอดีลูกค้าเขาเห็นเขาอยากได้ โอเคครับสวัสดีครับต้องรีบไปอีกสวนหนึ่งครับไม่รู้ฝนจะตกไหมต้องไปรดน้ำฝรั่งยังไง